โอ้ สุดยอดเลยครับ เป็ดพะโล้ใช่ไหมครับ โอ้โห กี่ตัวนี่ครับอยู่ในถังเนี้ยกี่ตัวเนี่ย ยี่สิบกว่าตัวทุกคน อืม รู้เลยว่านั้นแบบละมุนแน่นอนนะครับหอมมากด้วย อืม แน่นๆนุ่มๆกันเลยนะอืม คือเจอแบบนี้ผมบอกเลยว่าให้เข้าใส่เลยนะไม่ธรรมดาแน่นอนครับถ้าร้านแบบนี้นะ อืม อือหือ ตัวเท่าไหร่อะครับ
สี่ร้อยสี่สิบค่ะ
สี่ร้อยสี่สิบทุกคน
ตัวสองร้อยยี่สิบ
โอ้ครึ่งตัวสองร้อยยี่สิบครับดูครับอืม โอ้โหเขาขายดีมากครับร้านนี้นะ แล้วมีโน่นครับมีคอมีอะไรมีเกือบทุกส่วนเลยนะดูนะ อืม นี่ครึ่งตัวสองร้อยยี่สิบครับเป็ดพะโล้นะ อ๋อเสี้ยวหนึ่งเนี่ยนะครับ ร้อยสิบบาท โอ้โหเนื้อคอครับ อืม เขาทำกันสดๆแบบหลังร้านแบบนี้เลยนะครับคือกลับไปนี่คืออร่อยแน่นอนนะ แม่ค้าขายที่ไหนบ้างอะครับที่ไม่ใช่ตลาดเนี้ย
วันอาทิตย์ตลาดเดินเล่นพี่
อ๋อวันอาทิตย์ตลาดเดินเล่นหน้าเดอะมอลล์นะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
วันอังคารศุกร์ก็หน้าโรงเรียน
อ๋อ
อังคารกับศุกร์เช้าหน้าโรงเรียนพิทยาลงกรณ์
อ๋อตามไปได้ครับทุกคน นี่ดูเขาทำเป็ดครับอืม โอ้โหเป็ดตัวใหญ่มาก ดูครับโอ้โหดูแม่ค้าสับ
ร้อยสิบบาท เอาเลือดก้อนหนึ่งอันนี้ชิ้น เป็ดชิ้น อ่าแล้วก็เลือดก้อนใส่รวมหรือใส่แยกคะ นี่ใส่รวมหรือใส่แยก
ใส่ ใส่กับเลือดรวมกันก็ได้
ร้อยสิบบาทนะทุกคนเนี่ยเซี่ยวเนี่ย
ใช่
นี่แล้วก็น้ำน้ำพะโล้ไปด้วยนะ เลือดเขาก็มีนะเนี่ยอืม ไส้ก็มีครับมีหมดเลยนะดูครับ
อืมแต่ชิ้นหนึ่งอะ
ช่วงตรุษจีนอะไรนี่ก็รับออเดอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่เอ่อตรุษจีนวันจ่ายจะขายอยู่ที่ตลาดเดินเล่นค่ะตรงกับวันพฤหัสค่ะพี่
โอ้ อ๋อ บอกบอกเบอร์เลยหน่อยได้ไหมครับเผื่อคนที่ติดตามเขาจะได้แบบเผื่อสนใจแล้วเขาสั่ง
ศูนย์หกสองค่ะ
ศูนย์หกสองครับ
สองสามเก้า
สองสามเก้า
สามหกหกหนึ่งค่ะ
สามหกหกหนึ่งครับนะอยากได้เป็ดพะโล้ไปไหว้โทรหาได้เลยครับเบอร์นี้นะ นี่ สุดยอดจริงๆเลยผมเห็นแล้วแบบต้องถ่ายอ่ะเดินผ่านจะไปซื้อข้าวนะเห็นแล้วแบบ อือหือ เอาขึ้นไหมเห็น
ขายตั้งแต่เก้าโมงเช้าอะค่ะวันพฤหัส
สดๆเลย อ๋อวันไหว้นะตั้งแต่เช้าเลย
ใช่ วันจ่ายวันจ่าย
วันจ่ายวันจ่ายไม่ใช่วันไหว้ ตรุษจีนนะวันจ่ายนะหรือว่าใครก็ได้โทรไปออเดอร์ก่อนเพื่อความชัวร์นะจะอ่าถ้าไปแบบจิมจวนจิมจวนมาจะ
ได้
หมดได้นะ <laughs> นะจองล่วงหน้ากันไปเลยนะครับนี่แบบนี้นะ เป็ดพะโล้ครับ อืม